ถ้าเพื่อนๆอยากจะทดลองว่าปุ๋ย Join&Coin เนี่ยดีแค่ไหนต้องใช้สูตรไหนเป็นเบอร์แรกไม่ยากเลยครับแล้วแต่ว่าเพื่อนๆปลูกต้นไม้อะไรแต่สำหรับตัวผมเองนะถ้าเป็นตัวผมเองนะครับผมจะใช้สูตรนี้ครับตัวแรกเลยครับนั่นคือปุ๋ย เจ ซี หกสาม ถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นผมไม่รู้หรอกครับว่าตอนนี้เนี่ยพี่น้องเกษตรกรที่ใช้ปุ๋ยอยู่แล้วเนี่ย เราใช้ปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยอินทรีย์แล้วสภาพดินเป็นยังไงเราไม่รู้ครับเราจำเป็นต้องปรับสภาพดินก่อนครับปุ๋ย เจ ซี หกสาม เนี่ยสามารถปรับสภาพดินได้ดีครับเพราะมันจะมีแคลเซียมกับซิลิก้านาโนที่เป็นเม็ดสีส้มๆนี่แหละครับเคลือบเม็ดปุ๋ยอยู่เนี่ยคือสารอาหารสองตัวนี้เมื่อเราหว่านเข้าไปปุ๊บสารอาหารสองตัวนี้มันจะละลายทันทีพอละลายแล้วมันจะเข้าไปปรับสภาพดินฮะทำให้ดินนุ่มดินร่วนมากขึ้นไม่ว่าดินนั้นจะเป็นดินเหนียวหรือดินนั้นจะเป็นดินทรายถ้าเป็นดินเหนียวเป็นดินทรายมากเกินไปก็อาจจะเพิ่มการใส่สักสองเท่ายกตัวอย่างเช่นถ้าผมบอกว่าอ๋อต้นไม้นี้ใส่เดือนละหนึ่งกำมือก็อาจจะหว่านไปสักสองกำมือรอบๆโคนมันก็จะช่วยปรับสภาพดินครับทำให้ดินอุ้มน้ำได้ดีมากขึ้นนุ่มขึ้นอย่างที่สองครับซิลิก้านาโนปรับสภาพความเป็นกรดเป็นด่างของดินให้เป็นกลางเพราะความเป็นกรดของดินเนี่ยมันจะส่งผลทำให้ในดินของเรามีเชื้อโรคเชื้อราที่สูงเชื้อโรคเชื้อราเนี่ยมันชอบดินที่เป็นกรดครับยิ่งเป็นกรดมากๆมันยิ่งขยายตัวได้ดีเพราะว่าเกราะกำบังของของพวกเชื้อโรคเชื้อราเนี่ยมันมีฤทธิ์เป็นกรดครับกรดเจอกรดมันจะทำให้เชื้อโรคเชื้อราขยายพันธุ์มากขึ้นจัดไปเลยครับซิลิก้านาโนหว่านไปเลยฮะเมื่อดินหายเป็นกรดปุ๊บแสดงว่าเราก็สามารถชะงักการเจริญเติบโตของเชื้อโรคเชื้อราได้แล้วก็ทำลายเกราะป้องกันเชื้อโรคเชื้อราให้อ่อนแอเชื้อโรคเชื้อราก็เลยอ่อนแอลงเมื่อถามถึงธาตุอาหารครบไหมครบสิบสี่ธาตุอาหารครับมีทั้งธาตุอาหารหลักไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมธาตุอาหารรองครับแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันแล้วก็ธาตุอาหารเสริมครับอีกแปดชนิดครบเลยเป็นการผสมผสานกันอย่างลงตัวทำงานร่วมกันครับระหว่างธาตุอาหารหลักกับธาตุอาหารรองและธาตุอาหารเสริมก็ส่งผลทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานของธาตุอาหารหลักเนี่ยมันดีมากขึ้นเปรียบเสมือนการทำอาหารนะฮะมีเนื้อไก่มามีซอสปรุงรสมีน้ำมันมีแก๊สปรุงอาหารมันปรุงได้หมดเลยแล้วมันอร่อยมากๆต้นไม้ก็อยากจะกินอาหารที่มันอร่อยอร่อยตัวนี้แหละเข้ากันอย่างลงตัวแล้วก็ไม่มากเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปด้วยถ้าอาหารครบครับต้นไม้จะเห็นผลได้ดีมากๆเลยปรับสภาพดินแล้วบำรุงต้นไม้เรียบร้อยปุ๋ย เจ ซี หกสาม ยังมีจุลินทรีย์ครับพวกไตโคเดอร์มาอะไรพวกนี้เมื่อกี้ผมบอกไปว่าซิลิก้านาโนทำให้พวกเชื้อโรคเชื้อราเนี่ยมันอ่อนแอลงเรามีไตโคเดอร์มาแบบน็อกสปอร์ลงไปอีกเมื่อลงไปแล้วมันกินพวกเชื้อโรคเชื้อรานี่เกลี้ยงเลยครับแล้วมันขยายพันธุ์ต่อฮะมันก็ส่งผลทำให้ดินบริเวณนั้นเนี่ยมันดีมากขึ้นเมื่อดินดีขึ้นต้นไม้มันก็จะขยายรากได้ดีมากขึ้นหาอาหารได้ดีมากขึ้นเก่งขึ้นเพราะว่าสภาพของดินมันเอื้ออำนวยต่อการเจริญเติบโตของต้นไม้เห็นไหมฮะ ปรับสภาพดินพร้อม ปรับต้นไม้พร้อม ฆ่าเชื้อโรคพร้อม ซักดินเรียบร้อย เท่านี้ก็พอแล้วครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเห็นผลไวๆ ผมแนะนำครับ ใช้ เจ ซี สามศูนย์หนึ่ง ครับ เป็นปุ๋ยน้ำฉีดพ่นให้ทางใบ ก็เพราะว่าการกินอาหารของต้นไม้เนี่ย ปกติแล้วต้นไม้มันก็จะดูดธาตุอาหารจากราก แล้วขึ้นไปเก็บไว้ใต้ใบ เพื่อทำการสังเคราะห์แสง แล้วก็เปลี่ยนธาตุอาหารเหล่านั้นให้กลายมาเป็นกรดอะมิโน เลี้ยงส่วนต่างๆของต้นไม้ มันใช้เวลาครับ ช่วงเวลานี้มันใช้เวลาประมาณสัก สิบห้า วันถึง หนึ่ง เดือน แล้วแต่ว่าต้นไม้นั้นเป็นอะไร แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะเห็นผลไว ผมแนะนำเป็นปุ๋ยน้ำนี่แหละ มันเป็นการย่นย่อระยะทาง ย่นย่อระยะเวลา เปรียบเสมือนเราตักข้าวแล้วใส่ปากไปเลย ต้นไม้ทำหน้าที่อย่างเดียวคือเคี้ยวครับ ฉีดพ่นให้เข้าปากใบ ต้นไม้ดูดซึมใช้ได้ทันที ลดปัญหาต้นไม้ขาดสารอาหาร ลดปัญหาเรื่องของต้นไม้เฉา ยิ่งเป็นต้นไม้ปลูกใหม่นะ ผมแนะนำเลยว่าใช้ปุ๋ยน้ำบ่อยๆครับ เพราะช่วงเวลานี้ต้นไม้มันต้องการการซ่อมแซมและฟื้นฟูมากๆเลย มันจำเป็นต้องใช้สารอาหารเยอะๆ เราก็ฉีดพ่นครับทุกๆเจ็ดวัน โดย เจ ซี สามศูนย์หนึ่ง และถ้าเกิดเป็นผมอีกนะผมก็จะใช้ควบคู่กับฮิวครับ ฮิวหนึ่งสำหรับไม้ล้มลุก พืชผักสวนครัวพวกข้าว ฮิวสองสำหรับไม้ยืนต้น ฮิวนี้นะฮะจะช่วยเป็นสารจับใบด้วย ช่วยปรับสภาพน้ำให้มีโมเลกุลที่เล็กลง แล้วก็จะช่วยกระตุ้นทำให้ต้นไม้เนี่ยกินปุ๋ยเก่งขึ้น เมื่อต้นไม้กินปุ๋ยเก่ง มันก็จะเติบโตไวครับ ยังไม่พอฮิวนี้ยังช่วยเคลือบต้นไม้ครับทำให้ต้นไม้แข็งแรงมากขึ้น มีภูมิคุ้มกันที่ดีมากขึ้น ป้องกันการเจริญเติบโตของเชื้อโรคเชื้อราที่อยู่บริเวณโคนลำต้น ท่อน้ำเลี้ยงและที่ใบเนี่ยครับเท่านี้ผมใช้เท่านี้พอแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าสวนไหนที่มีปัญหาเรื่องเชื้อโรคเชื้อราเพิ่มแอคมี่ไปครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้นไม้พวกทุเรียน พวกเนี้ยดูว่าแข็งแรงนะ แต่ว่ามันสำออยมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าโดนเชื้อโรคเชื้อราเข้าไปเนี่ย มันชะงักการเติบโตเลยล่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อป้องกันครับ ฉีดพ่นแอคมี่เข้าไปด้วย ทุกๆหนึ่งเดือน ผสมเข้าไปพร้อมๆกันเลยครับ เนี่ยรวมๆกันพร้อมๆกันเลย แอคมี่ฉีดเดือนละครั้งก็ได้ แต่ถ้าเกิดฉีดสักเจ็ดวันครั้งก็ได้นะครับ เพราะแอคมี่เนี่ยมันมีฤทธิ์ในการช่วยเพิ่มการเจริญเติบโตของรากด้วยนะฮะ รากเดินเร็วขึ้น รากเดินดีขึ้น ต้นไม้มันก็จะแข็งแรงได้ดีมากขึ้น สำหรับต้นไม้ต้นไหนที่มันเริ่มเฉาหรือเริ่มปลูกใหม่ กลัวว่ามันจะเฉาเพราะเราไม่ค่อยรดน้ำต้นไม้เท่าไหร่ แล้วตอนนี้มันแล้ง จะทำยังไงดี ผมให้เพิ่มเป็น plus one plus one เนี่ยเป็นกรดอะมิโนครับ พอฉีดพ่นเข้าไปปุ๊บ ไม่ต้องรอย่อย ไม่ต้องรอสังเคราะห์แสงครับ ฉีดเข้าไปปุ๊บ ต้นไม้ดูดซึมเอาไปใช้ได้ทันทีเลย เปรียบเสมือนเราป่วยเราต้องเอาไปให้น้ำเกลือครับเราไม่ต้องกินข้าวเลยเราก็อิ่มจริงไหมเหมือนกันครับ นี่คือกรดอะมิโนแบบสกัดมาเรียบร้อย ต้นไม้ดูดซึมกินได้ทันที มันก็จะลดอาการเฉาของต้นไม้ ลดอาการขาดสารอาหารของต้นไม้ได้ดีมากขึ้น แต่ถ้าเกิดพี่น้องเกษตรกรคนไหนที่ถามว่าอ้าวแล้วช่วงที่มันออกดอกออกผลล่ะอยากจะเร่งดอกเร่งผลใช้อะไรดี ก็เปลี่ยนจาก เจ ซี สามศูนย์หนึ่ง เป็น F plus ตัวเนี้ยมาจากโรงงานเดียวกันใช้เหมือนกันเลย เจ ซี สามศูนย์หนึ่ง เนี่ยเขาจะเน้นแมกนีเซียมธาตุเหล็กสังกะสีทองแดง เพื่อนำไปใช้ควบคู่กับไนโตรเจน มันจะกระตุ้นทำให้การทำงานของไนโตรเจนเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น ส่วน F plus มันจะมีแคลเซียมโบรอนทองแดงเยอะเพื่อกระตุ้นให้การทำงานของฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมเนี่ยทำงานได้ดีมากขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น ก็จะส่งผลทำให้มีการเบ่งดอกออกผลนะฮะหรือถ้าเกิดติดผลแล้วมันก็จะช่วยปรับสภาพความสมดุลในผลไม้ของเรา ส่วนใครที่อยากจะได้กรดอะมิโนที่ใช้กับต้นไม้ที่กำลังออกดอกออกผลเนี่ยก็เป็น plus ทู นะครับ เปลี่ยน plus วัน เป็น plus ทู ส่วนที่เหลือก็เหมือนเดิม เนี่ยครับคือปุ๋ยแรกที่ผมเลือกใช้เพื่อเป็นตัวประเดิมครับ ประเดิมทั้งปรับสภาพดิน ประเดิมทั้งปรับสภาพต้นไม้ ประเดิมทั้งระบบนิเวศของต้นไม้และทุกอย่าง เนี่ยคือปุ๋ยประเดิม แล้วหลังจากนั้นเพื่อนๆอยากจะใช้ตัวไหน อาจจะใช้ทองล้น อาจจะใช้มูลค้างคาว แล้วแต่ หรือจะใช้ปุ๋ย เจ ซี สาม ต่อไปต่อเนื่องต่อไปเรื่อยๆก็ได้ครับ ปุ๋ยทั้งสามตัวนี้สามารถใช้กับต้นไม้ได้ทุกพืชทุกประเภท ทุกวัย ทุกช่วงเวลา เพราะมันมีสารอาหารครบ สิบสี่ ธาตุอาหารตามที่ต้นไม้ทุกช่วงเขาต้องการเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ เนี่ยคือสูตรที่ผมอยากจะนำเสนอให้เพื่อนๆได้ใช้เป็นเบอร์แรก ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะทดลองใช้ว่าปุ๋ยของจอห์นคอยดียังไง อันนี้ที่ผมนำเสนอไม่ได้เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของผมนะฮะ มันเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของเพื่อนเลยครับ ผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับผลที่ดี อยากจะให้เพื่อนๆได้รับผลลัพธ์ที่ว้าว แต่จริงๆถ้าเกิดคิดไปคิดมามันก็กลายเป็นผลประโยชน์ของผมเหมือนกันนะ ก็เพราะว่าพอเวลาเพื่อนๆว้าวเพื่อนๆก็จะได้กลับมาซื้อซ้ำกับผมไง ผมก็จำเป็นต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดและเหมาะสมที่สุดสำหรับการเกษตรของเพื่อนจริงไหม ถ้าผมเลือกไปแล้วเอาไปใช้เพื่อนๆไม่ว้าว เพื่อนๆก็ไม่ซื้อกับผมละจริงไหม ผมก็เลยจำเป็นต้องเลือกสิ่งที่มันเหมาะสมกับเพื่อนๆมากที่สุด เออ ก็เป็นประโยชน์ของผมเหมือนกันนะถ้างั้น แต่ผลประโยชน์ของผมเนี่ยมันคือผลพลอยได้ครับ ผลประโยชน์ที่สูงที่สุดนั่นคือการที่ทำให้เพื่อนๆว้าวกับผลลัพธ์ที่ต้นไม้ของเพื่อนๆกำลังแสดงออกมาในอนาคตนั่นเองนะครับเอาโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ใครที่อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติม หรืออยากจะสั่งซื้อสินค้า อยากจะเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ของจอห์นคอยก็ติดต่อผมได้เลยครับ ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ แล้วพบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ